หรืออะไรบอทเนี่ยคนหรือบอทเนี่ย
น่าจะบอดอะมันเลยแล้วพี่
เดี๋ยวไปเสียบตูดมันเอง
เฮ้ยอ่ะ ด้วย
มีอีกตัวนึงข้างหลังฝั่งนู้นอ่ะ
ขาโหดเสียบตูดอย่างเดียวละขาโหด
เออ ไป
เออ
ไปเสียบตูดไปด้วย <laughs>
เนี่ยเห็นปะ พอมันเห็นเจี๊ยบออนมันก็ทักมาอีกแล้วน้อง
อ้าว
นะ
อ๋อเดี๋ยวสักพัก
จ้องทั้งวัน
เขาก็พาไปเก็บแรงใช่ไหม
แสดงว่าจ้องทั้งวันแน่เลยเนี่ย
อืม จ้องมือถือใช่ไหม
ไม่รู้มัน
ส่วนใหญ่ไปเล่นด่านอะไรเนี่ย
เจอคามาร์คให้เจี๊ยบหน่อยดิ คาตัวหนึ่ง
เจออะไรนะ
คาคาคา
คามีแต่เอ็มนี่ไงนี่ไงมาเอา
คายิงตัวเดียวเองขอยิงสักตัวนึง
I got supplies.
ให้แบกไปให้ไหม
แปลกมาก
เพราะ พร้อมกล้องพร้อมลูกปืนเอาไหม
มายืมยิงบอทตัวนึง แค่ตัวเดียว
ผมใช้ M24 ดิ
ไอ้นี่คนนะเนี่ย ระวังนะเนี่ยคนนะเนี่ย
ไปไหน ไปข้างหน้าปะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ใช่
เอาไปยัง ฝั่งไหน
เอามาแล้วพี่เนี่ยบนหัวเนี่ย ลูกซองเนี่ย คนนะเนี่ย
ใช่ไหม ไม่น่าจะใช่อะ
คนลูกซอง
ลูกซองเหมือนในตัวข้างในหรือเปล่า
Awesome.
ลูกซองน่าจะตัวในบ้านแน่เลย
ขอคาตัวหนึ่งขอคาตัวหนึ่ง
จัดเลยเดี๋ยวเข้าดูในบ้านก่อน
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ เจี๊ยบ
Watch out!
เจี๊ยบ นี่นี่
Watch out!
จัดยัง
เอ้าไหนอะลูกซองตัวลูกซองอยู่ไหนวะ
แล้ว
ฮะ
ยิงแล้วยิงแล้ว
เอ้า
เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
ยิงหมดแล้ว
ไอชุดแดงบอทนะ
เอาให้ตายเอาให้ตาย
ลูกมันหมดพี่
เนี่ย มันมีลูกซอง
ลูกจะหมด
เดี๋ยวดูกัน
เอานี่ลูกเอาไหมลูกไปซ้ำให้มันตาย
เจอแล้ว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  ใครเอาต่อไหมคะ
ไม่อะ
ไม่เอามี M24 แล้ว
น้ำไอ้นี่น้ำ อีเวนต์อะไรอะ สัปดาห์ที่4เอง เฟสอะ สัปดาห์ที่3อะสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่ 4อะมันยังไม่ถึง4อะ
อ๋อ
ทำไมมันไปช้ากว่าคนอื่นไม่รู้อะ
นี่อีกตัวหนึ่งอ่ะเอาดิ ตาย
ยิงเลยพี่ครบแล้วครบแล้ว ทำไมบอทมันเยอะจัง
มันให้เก็บแรงไง
ทำไมบอทมันเยอะจัง
ลุมกระทืบบอท
โอ้อันนี้ไม่ใช่บอทเนี่ย
ไหนพี่
ตัวไหน
พี่ก็จะยิงเหมือนบอทเดี๋ยวพี่ยิงรัวๆหน่อย
จะยิงทำไมรัวนักหนา
<laughs> ยิงออกทีละ2-3 นัดเหมือนเลยนะพี่
ก็ยิงให้มันเหมือนบอทไงเราจะได้ไม่ตายเร็ว
<laughs>
เฮ้ย เมื่อวานนี้เสียรู้ผมตั้งหลายตัว
เอาเหรอ ยิงเหมือนบอทใช่ไหม
มันกระโดดชาร์จผมมาเลย
เออ
ใช่ เห็นมันวิ่งเข้าบ้านยิงอยู่หลังหินผมก็ยิงใส่ไม้ใส่อะไรไปทั่วไป พอมันมาใกล้ๆก็แม็กเดียวรูดล่วงตุ๊บล่วงตุ๊บ
อ้าวไปยิงรถอ่ะ
ผมนี่แหละ เห็นไหม จัดมันหัวหน้าจัดมัน
ซื้อของก่อนพี่ ไม่ซื้อละตอนแรกว่าจะซื้อไม่เอา
นู่นตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่ง
ไม่เปิด ไม่เปิด
อ่ะ นี่แหละแทนยิ่งรั่วมันแล่นหนีแขวงเสียเลย
<laughs> โอ้โห มันก็เกินไปบางครั้งอะตังอะ100ใครจะได้อะไรไหม
แล้ว AK scope 3ด้วยยิงบ่เป็นด้วยยิงเป็นแต่ scope 2หา scope 2ก็บ่มี
โอ้ยอยู่กับผมเต็มเลยพี่เอาปะ
ขอผมหน่อย
อ้าวเหรอมันยิงพี่เหรอ
เออ
โทษโทษโทษ ออกจากบ้านพอดีเลยเจอมันอ่ะพี่
ตัวนี้ไปใส่วะ ตายอยู่ใส่ มาแล้วสโคป2ได้ละไม่เอาแล้วสโคป3เลิกเล่น
Help!
ไอ้สโคปสามพี่
เบอร์4โดนหลังเบอร์4 โดนหลังสวยเบอร์4โดนหลังสวยเบอร์4โดนหลังสวยเร็ว
Watch out! Marked a location.
เบอร์4โดนหลังสวยไปเรียกไปซื้อเพื่อนหน่อยเร็ว ไปซื้อเพื่อนก่อนเร็ว
Please recall me.
ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น
Got it.
เก่ง
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้ออยู่นี่มีอยู่อยู่บ้านนี่มีอยู่มีร้านค้าอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวผมซื้อมาก็ได้ผมมีตังค์เยอะ
Marked a location.
ไม่ต้องชุบก็ได้ชุบมันนานอ่ะชุบแล้วเหรอชุบยัง
ซื้อมา
I'm recalling a teammate.
ได้ได้ ได้ได้ชุบได้
อ๋องั้นเก็บตังค์ไว้เนาะ
เอาชุบเสาร์นี้
ชุบแล้ว
ชุบเสาร์นี้เขาดึงลงไปเอากล่องได้
เราย้ายออกวงไม่ได้เลย
Thanks.
กี่ตัวเบอร์สี่
ยิงข่อยแล้ว
ข้างหลังพี่ยิงข้างหลังยิง ตรงโล่นี้ปะ เบอร์สี่ตรงโล่ปะ น่าจะไม่ใช่โล่นี้ไม่ใช่นะ
Marked a location.
ไม่ใช่ไม่มี
เริ่มขี่รถมาขี่รถมา
อยู่ในมิด
ยิงรถเลยพี่
ไป
อยู่ใน
ยิงรถเลย
ขี่รถมา
มิดค่ะ
ยิงรถเลยพี่
ไหนคันไหนอ่ะ
<laughs> กันไหน
อ๋อรถฉัน
<laughs>
ไอ้บ้า
ยิงไม่ได้หรอก
รถฉันจ้า
เหรอ มันอยู่ในมีดหรือเปล่าหัวหน้าน้ำ
อยู่ในเมตรพี่อยู่ในเมตร
อยู่ในมิด
วิ่งมาแล้วยิงมันดีไหมเนี่ย โอ้โหมันผ่านผล มันวิ่งผ่านเฉย พี่ยิงตัวไหนพี่
ยิงข้างหลังไงบอทมันยิงค่อยเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ ไม่ตัวนี้
มันวิ่งไปทางไหนหัวหน้าน้ำ
ไอตัวนี้มันเนี่ยมันยังอยู่ตรงเนี้ย
Watch out!
ยังไม่หนีเลย
ก้อนหินใช่ไหม
ครับ หินข้างหน้า
อีกมั่นใจเลย
Awesome.
ไหนอ่ะ
เห็นปะเห็นปะตรงนี้เห็นปะมันออกยัง
เห็นละ
Watch out!
เห็นปะ
บ่เห็นนะบ่เห็นนะ
ออกแล้ว
Watch out!
อ๋อนี่นั่นน่ะเห็นละนู่นน่ะมันอยู่ในบ้านนู้นอยู่ใน
อยู่นี่
Marked a location.
บ้านนู้น
ไวจังวะ ไปดูดิ เห็นปะหลังกำแพง เบอร์สามเห็นปะ มุมนั้นเห็นไหมไม่เห็น
เต็มเกือบจัดไป เต็มเกือบละตัวหนึ่งมันมีเพื่อนนะหัวหน้าน้ำ หลังกำแพงตรงนั้นน่ะมันมีเพื่อนนะ
Marked a location.
ไหนวะไม่มีพี่
ฟันมันเลย นั่นอยู่นั่นแหละนั่นไงมันมีเพื่อนยังบอกอยู่
อ๋อนั่นไง เดี๋ยวคนละฝั่ง
อยู่บ้าน แดง
Watch out! Their vehicle is smoking!
พี่ยิงรถให้ไหมหน่อยตามล่ามันหน่อย
กำลัง
Help!
เพื่อนมาลากผม
Don't give up.
อ้าว
Your teammates can still recall you.
ตายหมดยัง
ผมไม่น่าเลย
หมดแต่เพื่อนมันอยู่ในนี้เพื่อนมันอยู่ในมิด เพื่อนมันอยู่ข้างในอ่ะ
อยู่ข้างในมันไปไม่รอดหรอก ผมดันมันอยู่นี่ผมเห็นมันละ
I'm recalling a teammate.
ตายไป วีวีอ๋อวีวีเจอบาโบอีกแล้ว <laughs> ตีเราเอง
ใครนะ พี่วิเหรอ
วีวีไวไวไง
Thanks.
ไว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 
ใครไวๆคนไหนอะ
ไวไวเพื่อนผมนี่แหละ ถึงว่าเขามองหาแต่ sniper เขาเคยเล่นกับผมไง โดนพี่บาโบเก็บอีกแล้วว่าบอล
เหลือแค่สองเอง
สองก็ไอตัวขี่รถไปนั่นแหละ
อ้าวดึงลงมาตัวหนึ่ง ดึงมาตัวหนึ่ง
มาเพิ่มแล้วเหรอ
มันขี่รถไปทางไหนอ่ะ
จักมันอ้อมไปทางพุ้นนะ
ฮะ
มันไปข้างนอกวงอ่ะ ตอนแรกมันไปนอกวง มันจะไปชุบกันตรงไหนไม่รู้อะ
มันดึงไหนวะแคปการ์ด
ฝั่งเนี้ย
Watch out!
มันน่าจะอ้อมไปฝั่งนู้นแล้วมั้งฝั่งเบอร์3เนี่ย
Marked a location.
อ่าปืนลั่น
น้ำมันหมดเหรอ
ตายนะ ปืนลั่นตายนะจ๊ะ
ปืนอยู่ไหนล้านจ้า
น็อกหนึ่ง
จะไปบูคนจะไปบูคนเดียวเหรอจ้าไม่รอเพี้ยนเลย
มันทำปืนลั่นใส่เจี๊ยบเนาะ
เห็นรถมันไหมล่ะ
ไหนอะเออ
นั่นน่ะ
Victory belongs to us.
สรุปคือไล่เก็บอยู่คนเดียว
แมน
ก็มันทำปืนลั่นใส่อ่ะ
ไอเราก็มาชุมนุมกันอยู่นี่แหละสามคนเรา
ไม่ทำปืนลั่น ไม่ทำปืนลั่นก็รอดแล้ว
แล้วก็อยู่ไกลเพื่อนด้วย แล้ว
เออ เรามาชุมนุมกัน
เรามาทำอะไรเนี่ย เรามายืน action อะไรกันอยู่นี่
<laughs>